สวัสดีครับ Finclubขอนแก่น สวัสดีวันนี้วันสุดท้ายของปีแล้ว 31 ธันวาคม วันเคาท์ดาวน์เคาท์ดาวน์เคาท์ดาวน์ Finclubขอนแก่นนี่เลยครับผมวันนี้ จะพามาดูว่าวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย วันนี้เรามาเคาท์ดาวน์เอาร์ดอ ที่แปลว่าเคาท์ดาวน์นอกร้านในร้านคงไม่เพียงพอแล้ว เราก็เลยจัดเคาท์ดาวน์ข้างร้านเรา ซึ่งเป็นลานกว้างมาดูกันเลยจ้า อันนี้คือร้านเราเนาะปกติร้านเราอยู่นี่เนาะทีเนี้ยเราย้ายมาข้างๆ ชั่วคราวแค่วันเดียวคือวันเคาท์ดาวน์เพราะคนจะมาเยอะมาก เดี๋ยวพาไปดูนะครับ บรรยากาศเป็นตรีมสีอะไร ตามรถให้มันเป็นให้มันไต่ยังทีหลัง
มาได้มาได้รถมันสิ
นี่เลยธีม
พี่ยังมาหาบอสนี่
อันนี้คือสถานที่เคาท์ดาวน์ของเราในค่ำคืนนี้นะครับผมสถานที่เคาท์ดาวน์Finclubขอนแก่นคืนนี้ เป็นแบบ outdoor ประมูลเด็ก outdoor ดื่ม outdoor เต้นดีเจ outdoor มาดูข้างในกันเลย ทางเข้าประดับด้วยสีแดง ประดับประดาด้วยสีแดง
ใครจะแต่งงาน
งานสีแดงเหรอ
บอสชอบสีแดง
Happy New Year 2026 นะครับ
ใช่แล้วครับผม
ฮะยังร้านเหรอ นี่เลย คืนนี้นะครับผมเราจะรังสรรค์ประมูลเด็ก enjoy กับเด็กนะครับผมที่นี่เลย Finclubขอนแก่น for ชั่วคราวคือที่นี่นะครับผม for ชั่วคราวนี่ดนตรีพร้อมแล้ว มองนี่เลยมองยืนเริ่มหน่องมองยืนประมูลกล่องสีแดงนี่เป็นที่ยืนประมูลนะครับ นี่ คืนนี้เด็กน่าจะประมาณเต็ม speed อยู่
100 คน
100 up นะครับ100คน up พี่น้อง ใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศประมูล drink ดื่มแบบ outdoor วันนี้มาลองที่นี่นะครับผม Finclubขอนแก่น รูปแบบใหม่ ร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปด้วยกันนะครับ ที่ร้านคุณซานแต่ว่าเราเป็น partner กันเนาะเราก็เลยใช้สถานที่ mix กันรวมกันได้นะครับผมเรียนเชิญเด้อมาแรงเด้อผู้ใดมาเจอเพื่อนที่แลนด์มือนี่คอยยูรานสอดแจ้ง ใครจะมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มาเลยจ้ะกว้างมากเดี๋ยวตากล้อง pan ไปเลย
คนละเรื่อง
สวัสดีค่ะ
อันนี้ร้าน
แล้วดูห้อง VIP นะ แต่ว่าเต็มแล้ว อันนี้อ้างเฉยๆ ห้อง VIP สำหรับลูกค้า Finclub เอาไว้จกส้มตำยามดึกๆจกส้มตำตี 1ตี 2ตี 3ใครอยากจกส้มตำ
เชิญ
มา อันนี้ห้อง V อันนี้เต็มแล้วมีคนจองแล้ว ลูกค้าประจำลูกค้าขี้บ่นขี้วินประจำประจำ